พ่อมวยคือกีฬาที่โดดเดี่ยวคุณเหนื่อยแทบตาย,ตายคุณเจ็บแทบตายบนเวทีแต่ก็ไม่มีใครสามารถช่วยคุณได้แต่ถ้าเสียงละครดังขึ้นและคุณเ,<ร>เป็นผู้ชนะทุกคนจะจดจำแค่คุณ,คณเพียงคนเดียวเท่านั้นวันนี้เราพาทุกท่านมาพบกับนักมวยที่หลายๆคนต้องรู้จักเขาผู้นั้นคือแมนนี่แพคเคยว เป็นการชกในทิ่นอเมริกาครั้งแรกและเป็นการแจ้งเกิดของแมนนี่แพคเกวในยุคนั้นซึ่งในไฟนนี้แมนนี่แพเกวเป็นแค่นักมวยไม้ประดับแม้แต่บ่อนการพนันถูกกฎหมายของอเมริกาก็ยังไม่เปิดรับแทงเหมือนยกแรกครับเดินเข้าใส่เลยครับแมนนี่แพคเกล ส่วนคู่ชกของเขาครับเลดวาบาแชมป์สถาบ,านาบนัน I B F ป้งองก,กันแชมปมาแล้ว5สมัยครับมชเมเันครับการออกหมัดของปากเกียครับสุดคาสสิกจริงครับ But he won't yeah, be able right, to handle Manny's firepower. Well, he took... So we watched Ledwaba get off to a great start <coughs> down in South Africa. Here <coughs> he <coughs> gets off to an uncertain like start so against Pacquiao's hard, hard punches. And, round one. and here comes the Filipino fighter again. Mbogel, Boom. Hakel, Ledwaba is going to have to do something to slow down his charge. You want to fight? The fight is yours. But it's not going to develop like that. You talk about oh, Listen, oh, all น่าจะโดนท้องครับโดนลำตัวครับโอ้โหแชมป์โลกห้าสมัยครับเจอปาเกียวผู้เป็นแค่ไม้ประดับครับกำลังไล่ทะลุงครับโอ้โหสายแน่นๆครับจับเข้าออกเร็วจริงครับปาเกียวครับ มีเสียงแฟนมวยเริ่มเฮมาทางฝั่งเบนนี่แพตเกลแล้วครับเป็นแค่ไม้ประดับครับแม้แต่บอลการมรน nam ที่ถูกกฎหมายของอเมริกาก็ยังไม่เปิดรับแทงครับโอ้โหเต็มหน้าเลยครับเนี้อการครับแว่งเลยครับเล็ดวาบ้าแก่งแข่งเลยครับ จะแทกหน้าบ้างครับปลาเกียวโดนไขย่ตั้งหลักบ้านงนี่แค่ยกสองนี้นะครับใส่กันตั้งแต่ต้นยกเลยครับนี่ปลาเกียวขยับเข้าหาเอาครับโอ้โหหมัดหลักแกนี่หนักจริงแม่นด้วยครับแม่นทั้งคมครับไล่ถลุงอย่างเดียวเลย นี่ครับไฟแจ้งเกิดของแมนนี่แพคเคิลสเต็ปเทาสเต็ปการเข้าออกคร<ส>แต่รถไฟนี่สบายตาจริงครับเด็มาบ้างมีโตบ้างครับ <c oughs> I think you're through the first three. Okay, Jim. Thirty to twenty-six, three rounds <laughs> too. <nothing>. Uh, <laughs> uh, Jim in the second round, of course, you gotta give him a 10-8 round, an extra point for the nightcloud. That was incredible. It appears <laughs> it, it appeared as though Joe Cortez was gonna to... be interested enough. Another thing, Cassius Green is probably using adrenaline chloride, one to one thousand in the nose, and ice on the outside when he holds his ground or that straight right hand of his shouldn't bend over at all. You just got to stand in position. Pacquiao you know no, so Pacquiao has landed more like, power shots than Ledwaba has been able to throw punches. So it's a confidant's wipeout. There's a big left hand for Ledwaba. And again. Ledwaba stands his ground and just throw the right hand the guy right there in front of him. ของแชมแเดี่ยวมาโดนบ้างครับโดนกระแทกหน้าครับชักไปเหมือนกันมีส่วนขึ้นบ้างครับโอ้โหนะครับเกียวขยับก็หายครับ called Hands of Stone, which is 1, course 1, 1, with Roberto Duran, Pacquiao is the one who your way. Pacquiao got away with low Joe Cortez was blocked from seeing it. Freddy Roach also told his fighter, don't follow Ledwaba around. Cut off the ring. Come on. Ledwaba getting a little bit more adept at ducking and slipping away from Pacquiao's power shots. โอ้โหเสียงนยเฮลันเลยครับภาษาอังกิษน่าจะเสียงประมาณว่า 5, 4, 3, 2ี่สามสเอา้ายกาครับคุณยโกหครับจับตาดูโยโกนี้ให้ดีครับโอ้ยเต็มเต็มเลยครับหมัดนี้ครับ Four, five, six, เต็มเต็มครับ ลุกขึ้นมาครับนับ8ดครับไว้ไม่ไวครับปาเกียวครับเตรียมขยำแล้วครับเตียมขยำขยับขยับโอ้โหมัดแกสวยงามจริงเวลาแกออกเอ้งลุกไม่ลุกครับทำการนับโบกมือเลยครับโอ้โหปาเกี่ยวครับไม้ประดับครับ หักปากกาเซียนทุกสำนักครับสุดๆจริงๆครับนี่แหละครับเป็นไฟแจ้งเกิดของแมนนี่แพ็คเคิลและนับจากวันนั้นจนถึงวันนี้เขาก็คือตำนานที่ยังมีลมหายใจครับเขาวนนี้ครับแมนนี่แพ็คเคิล สุดๆจริงๆครับปั้นของเฟติโรลดครับในยุคนั้นสุดยอดครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ